นี่คือข้อมูลส่วนตัวของลูกชายฉัน
ท่านจะให้ฉันไปเป็นเลขาของลูกชายท่านเหรอคะ
เรื่องสำคัญที่ฉันจะต้องให้เธอไปสืบก็คือว่าทำไมป่านนี้มันยังไม่มีแฟนอีก
ยังไม่มีแฟน
ใช่ ไปสืบดูซิว่า เขา หรือเปล่า
ค่ะ รูปร่างหน้าตาก็ดีนี่แถมรวยด้วยแล้วทำไมถึงไม่มีแฟนอะ
เดี๋ยวก่อนเลย โอ้ย โคตรปวดเอวเลยว่ะเมื่อคืนก็บอกแล้วไม่ไหวไม่ไหวอ่ะยังจะฝืนอีก
ไปสืบดูซิว่า เขา หรือเปล่า
เมื่อคืนขอโทษนะเว้ยที่ไม่เต็มที่อ่ะทีนี้ขอแก้ตัวได้ปะ
คืนนี้ไม่ไหวแล้วดูเอวดิเนี่ย
คุยเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะก็ได้ด้วยเหรอ
น่าจะรับแรงกระแทกแบบนั้นไม่ได้สักพักเลยอ่ะ
ตายละไม้ป่าเดียวกันเหรอ อุ้ย โทษทีค่ะขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ย คืนนี้คุยกันแล้วนะใครแพ้เลี้ยงข้าวอ่ะ เฮ้ยฟังกูอยู่ปะเนี่ย
มึงเห็น reaction เลขาคนใหม่กูปะ
ทำไมวะ
สีหน้าแววตาเขาเนี่ย ดีใจที่ได้ขึ้นลิฟต์กับกู พอกูรู้ตัวแล้วก็รีบหนีไปเลย เสน่ห์มึงยังแรงเหมือนเดิม
อะไรของมันวะเนี่ย
อย่ากระพริบตานะเว้ย
โอ้ย เล่นเสี่ยวกันกลางวันแสกๆเลยเหรอวะ ขอโทษค่ะ ของคุณก๊อฟค่ะ
ขอบคุณนะ
นี่แล้วคอนแทคกูใส่เสร็จยังเนี่ย เอาเฮ้ย ยิ้มอะไรของมึงวะ
มึงเห็นหรือยัง พอเขาเห็นหน้ากูเนี่ยก็เขินจนทำอะไรไม่ถูกเลย เป็นอย่างที่กูคิดไว้จริงๆ
เหรอ
โปรเจกต์นี้เนี่ยที่จริงเราต้องมี
อย่าลืมที่สัญญากันไว้คืนนี้นะ
มาจองโต๊ะหรือยัง
เฮ้ยเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลยอะ
เมื่อกี้กูไปเดินเล่นแถวนี้มาไปเจอร้านอาหารหนึ่ง
โอ้ยที่แท้เขาก็จะไปกินข้าวกันนี่เอง
ชื่อร้านบาร์991
ถ้างั้นขออนุญาตนะคะ พอดีฉันมีบัตรส่วนลดของร้านนี้พอดีอะค่ะมันใกล้หมดอายุแล้ว รับไปนะคะจะได้รีบไปทานกัน ขอตัวก่อนนะคะ ฉันนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
มีอะไรวะ
ก็ที่เลขามึงให้กูมามันเป็นส่วนลดสำหรับคู่รัก
นี่ เขากำลังให้โอกาสเราอยู่ด้วยว่ะ
เอาเฮ้ยเขาให้กูนะเว้ย
ทำไมคุณก๊อฟถึงชวนฉันมาทานข้าวที่นี่อะคะ
ไม่ชอบเหรอ
เปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะ
งั้นก็ดีเลยเดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จเนี่ยไปดูหนังกันต่อนะ
ดูหนัง คุณก๊อฟทำแบบนี้แล้วแฟนคุณก๊อฟไม่ว่าเอาเหรอคะ
แฟน
ก็คุณแพทริกไงคะ
คุณหมายถึงไอ้แพทริกเนี่ยนะ
ค่ะ
นี่คุณแพทริกเนี่ยก็เหมือนน้องชายผมคนหนึ่งนั่นแหละเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้ว
น้องชาย แต่เมื่อเช้าฉันได้ยินว่าคนสองคนคุยกันว่าคืนนี้ขอแก้ตัวได้ไหมอยู่เลยอะค่ะ
นี่เราสองคนเนี่ยเล่นเกมกันผมมาแพ้มัน
ยังไม่หมดนะคะคือเมื่อตอนกลางวันน่ะฉันเห็นคุณสองคนกำลังจะจูบกันด้วยอะค่ะ
จูบ นี่เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วคอนแทคเลนส์ในแพทริกมันจะหลุดผมก็เลยช่วยใส่ให้
งั้นแสดงว่าคุณสองคนก็
แสดงว่าคุณเนี่ยเข้าใจผมผิด
ไม่จริงอะฉันไม่ได้เข้าใจผิดฉันคิดว่าคนสองคนน่ะต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลยฉันไม่ฟังคุณหรอกแล้วฉันก็ไม่เชื่อคุณด้วย
โอ้ถึงว่าสิแกถึงไม่ยอมมีแฟนนะเขาสักทีนี่เองที่แท้ก็แอบมาชอบพนักงานสาวของฉันนี่เองและไอ้ที่แกให้หนูแอร์มาเป็นเลขา เพราะว่าแกวางแผนไว้แล้วใช่ไหมเจ้าก๊อฟฮะ
นี่คุณจะไปไหนฮะ
ยังไงฉันก็จะให้คุณกับคุณแพทริกเนี่ยเป็นแฟนกันให้ได้ค่ะ
ฮะ